สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะจ้ามื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องแม่อ้วนพากินพาแซ่บนะจ้าโอ้ขอแสบตา นี่ปาดหอม ก็เลยเป็นแสบๆตาจ้ะพี่น้องมื้อนี้แม่อ้วนสิพามาจีนะจ้าจีพริกแล้วก็สิตำแจ่วพริกหนุ่มนะจ้าแล้วก็สิทอดจ้าทอดกระดูกหมูนะจ้าเฮาทอดเอาหมักเรียบร้อยแล้วนะจ้าพ่อแม่พี่น้องนี่หมักเรียบร้อยแล้วบัดนี้แม่อ้วนก็สิมาจ้าเสียบไว้ตะกี้นะจ้าจีด้วยเตาถ่านนะจ้ามื้อนี้สิพาตำแจ่วบักพริกหนุ่มซื้อพริกมาเนาะจ้าตำหลายๆจังค่อยบ่ได้ตำดู <laughs> จังค่อยบ่ได้เฮ็ดดูเนาะจ้าอันให้ได้กินจักสองคาบโลดเนาะจ้าเฮาก็เอาอันหัวหอมแดงใส่เนาะจ้าบ่ได้เอากระเทียมใส่เนาะจ้าเพราะว่าลูกสาวบ่มักกระเทียมจ้าใส่แต่หัวหอมแดงก็พอโอ้ยแสบตานี่จ้านั่นจ้าได้แล้ววันนี้เฮาก็สิเสียบพริกเนาะจ้าเสียบพริก เพื่อไว้ถ้าตำแจ่วตำแจ่วพริกหนุ่มแล้วก็สิทอดดูกหมูเนาะจ้าทอดดูกหมูจ้าเฮาเสียบไปจังซี่ล่ะพี่น้องจ้าเฮาเสียบเรียบร้อยแล้วเนาะจ้าบัดนี้เฮาก็เสียบไปจีไฟจีไฟเนาะจ้าแล้วเฮาก็สิมาตำแจ่วพริกหนุ่มเนาะจ้าหัวหอมแดงใส่แค่นี้ก็พอเนาะจ้าพ่อแม่พี่น้องพอเฮาเสียบไม้แล้วแล้วเนาะจ้าเฮาก็มาย่างด้วยเตาถ่านนะจ้าย่างด้วยเตาถ่านให้สุกจ้าจีใกล้สิสุกแล้วเด้อจ้านี่จีพริกดิบไว้จะตำแจ่วจ้าพอเฮาจีสุกแล้วเนาะจ้าบัดนี้เฮาก็สิใส่ในครกนะจ้าใส่ในครกลงไปจ้าแล้วเฮาก็สิตำเนาะจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าใส่ลงไปแล้วเฮาก็สิตำจ้าตำให้ละเอียดจักหน่อยเนาะจ้าพ่อแม่พี่น้องพอเฮาตำละเอียดจักหน่อยแล้วเฮาก็สิเอามะเขือเทศใส่ลงไปเนาะจ้ามะเขือเทศจีจ้าตำก่อนนะคะจ้าหลังจากเฮาตำแหลกแล้วจักหน่อยเนาะจ้าบัดนี้เฮาก็สิเอามะเขือเทศใส่ลงไปเนาะจ้าบัดนี้เฮาก็สิตำเนาะจ้าตำคลุกเคล้าให้เข้ากันจ้าระหว่างตำเนาะจ้าบัดนี้เฮาก็สิเอาหมูเนาะจ้าหมูไปใส่หม้อหม้อกระทะที่เฮาตั้งไว้เนาะจ้าเดี๋ยวเฮาเอาอันกระดูกหมูใส่ลงทอดเลยเนาะจ้าพ่อแม่พี่น้อง หอมจ้ะพี่น้อง หอมกระเทียมจ้ะ ทอดกระดูกหมูกระเทียมพริกไทยจ้ะ แซ่บๆ จ้ะ พอเฮาตำละเอียดแล้วเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง บัดนี้เฮาก็สิใส่แป้งนัวลงไปเนาะจ้ะ ใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลาลงไป อันนี้ก็สิเป็นน้ำปลาร้าเนาะจ้ะ ใส่น้ำปลาร้าลงไป โอ้ย หลุดมือ <laughs> อาหารอีสานบ้านเฮาเนาะจ้ะ ขาดบ่ได้ก็คือน้ำปลาร้าเนาะจ้ะ เฮาก็คนๆ เนาะจ้ะ คนคลุกเคล้าให้เข้ากันจ้ะ จ้ะ คนก่อนนะคะ หอมห่วยๆ จ้ะพี่น้อง แล้วแม่อ้วนขอซิมเบิ่งก่อนเด้อจ้ะว่าสิเป็นจั่งใดเนาะจ้ะ ถ้าจางเฮาก็เอาน้ำปลาใส่อีกเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง แซ่บจ้ะ แซ่บ ใส่จักหน่อยก่อน คนค่ะ คน คนคลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะจ้ะ แจ่วพริกหนุ่ม แซ่บแซ่บจ้ะพี่น้อง เอาถ้วยมาเด้อจ้ะ เอาถ้วยมาตักเอา บัดนี้ก็สิตักใส่เนาะจ้ะ ตักใส่ถ้วยจ้ะ พอตำเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ บัดนี้เฮาก็สิเอาใส่ถ้วย ตักใส่ถ้วยเลยนะคะจ้ะ ตำเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ บัดนี้เฮาก็สิพร้อมเสิร์ฟเนาะจ้ะ แซ่บแซ่บจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าท่านใดมักใส่มะนาวเนาะจ้ะ เฮาก็บีบใส่ได้เนาะจ้ะ บีบน้ำมะนาวใส่ได้เนาะจ้ะ ตามความชอบของไผของมันเนาะจ้ะ ตำแจ่วพริกหนุ่ม สูตรแม่อ้วนพากินพาแซ่บเนาะจ้ะ เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ จะเอาข้าวเหนียวมาจ้ำ ทอดกระดูกหมูเนาะจ้ะ อันนี้เฮาทอดกระดูกหมูเนาะจ้ะ หอมห่วยๆ หอมกลิ่นกระเทียมเนาะจ้ะ หอมหายๆ หอมห่วยๆ จ้ะพี่น้อง ทอดกระดูกหมูกระเทียมพริกไทย พุ้นละจ้ะ แซ่บๆ นำกันเด้อจ้ะ พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนจ้ะ หอมห่วยๆ หอมได้ที่จ้ะพี่น้องหอมหอม กำลังเหลืองได้ที่จ้ะพี่น้อง กำลังจะสุกนะคะ กำลังได้ที่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง ทอดดูกหมูกระเทียมพริกไทย สุกแล้วนะคะ เหลืองได้ที่แล้วจ้ะ พูดละ หอมห่วยๆ กินนำกันเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆท่านเนาะจ้ะ ก็สิกินกับตำแจ่วเนาะจ้ะตำแจ่วพริกหนุ่มจ้ะข้าวเหนียว เราสิตักออกใส่ นั่นเนาะจ้ะ เสร็จสรรพแล้วจ้าพร้อมเสิร์ฟ ไปกินนำกันเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน อันนี้ก็จะเป็นหมกปลาซิวเนาะจ้ะหมกปลาซิวอาหารอีสานบ้านเราเนาะจ้ะ ทอดเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะตำแจ่วพริกหนุ่ม นี่จ้ะ ข้าวเหนียว แวะมากินด้วยกันจ้า โอ้ยแม่แสบตา ซิมบ่ทอดปลาซิวอ่อนหมกปลาซิว จ้าหมกปลาซิวอีสานบ้านเราเนาะจ้าหมกปลาซิว แซ่บๆนำกันเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง สุผู้สุคนเนาะจ้า แซ่บบ่แก้ว แซ่บ จ้าแจ่วพริกหนุ่ม จ้าถ้าอยากก็บีบบักนาวใส่เนาะจ้า จ้า แวะมากินด้วยกันจ้า กับข้าวอาหารอีสานบ้านเฮาก็มีส่ำนี้แหละจ้าพ่อแม่พี่น้อง จ้าข้าวเหนียว เอาคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเด้อจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่ ร้อนไหมอ้วน เอาซิมึงดูว่าแซ่บบ่แซ่บ แหงนขึ้น ทอดดูกหมูจ้าทอดสู่ลูกสู่เต้ากินเด้อจ้าเอาคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเด้อจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ